รายงานข่าวบางข่าวว่ากันว่า ปอยเปตไม่น่าจะรอด ทำไมนะปอยเปตไม่น่าจะรอด ได้ข่าวว่าปอยเปตกลายเป็นสถานที่ที่บรรดาพวกทหารเขมรพอล่นออกจากสระแก้วล่นออกจากบ้านหนองจานล่นแต่ละที่เขามั่นใจมากว่าบ่อนการพนันในพื้นที่ปอยเปตซึ่งมีคนไทยเป็นเจ้าของเนี่ยหลายหลังมากแล้วรวมทั้งมีอเมริกาเป็นเจ้าของคือเจ้าของของลาสเวกัสอ่ะเจ้าของบ่อนลาสเวกัสเนี่ยมันอยู่ที่ปอยเปตอยู่หลายหลังเลยนะคะแล้วก็มีคนไทยทำงานที่นั่นด้วยนะฉันจะบอกให้ทุกวันนี้คนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นบางคนก็บินไปบินกลับบินไปบินกลับก็มียังอยู่ที่นั่นก็มีโดยคิดว่านะคะไม่ต้องออกมาเพราะว่าไม่เกิดอันตรายกับปอยเป็ดนะคะคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็คิดแบบนี้หลายคนนะคะแหล่งข่าวของดร.มริกานะคะรายงานว่านะคะตรงปอยเป็ดณเวลานี้กลายเป็นนะคะที่ซุก อาวุธยุทโธปกรณ์ของพวกทหารเขมรแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะทหารเขมรและฮุนเซนมั่นใจว่าตรงจุดนั้นนะคะใช้เป็นสถานที่โจมตีประเทศไทยได้อาคารหลายอาคารก็ว่างเปล่าบางอาคารก็เป็นอาคารของเศรษฐีประเทศไทยเขาจึงไปใช้อาคารของเศรษฐีประเทศไทยนักการเมืองประเทศไทยที่เป็นหุ้นในบ่อนต่างๆเหล่านั้นแล้วก็เอาอาวุธไปไว้ในนั้นแล้วก็ตะลึงบึ้งมาตะลึงบึ้งมาล่าสุดการข่าวทางด้านความมั่นคงทราบแล้วส่วนทราบแล้วจะหลอยตอนไหนอันนี้ดิฉันก็ไม่ทราบนะคะทราบแล้วจะหลอยตอนไหนดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆดังนั้นดิฉันจึงขอประกาศ บอกคนไทยที่อยู่ในบ่อนทุกบ่อนของปอยเป็ดมึงหนีได้หนีหลบได้หลบนะคะซ่อนได้ซ่อนออกได้ออกมึงอย่าอยู่ในอาคารปอยเป็ดในคาสิโนต่างๆแต่ละแห่งเด็ดขาดไม่ว่าอันนั้นจะเป็นของคนไทยหรือเป็นของพวกเศรษฐีฝรั่งลาสเวกัสเธอรู้ไหม มันมีคาสิโนที่ผู้ลงทุนเนี่ยเป็นนักธุรกิจมาจากลาสเวกัสซึ่งเป็นอเมริกัน นั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มันจึง spoil ตรงเขตปอยเป็ดและฮุนเซนอย่างมากนั่นแหละเป็นสิ่ง ที่ นะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะมันถูกบรรดาพวกล็อบบี้ยิสต์ นะไปรายงานให้ทราบเสร็จแล้วก็ไปใช้เส้นใช้สาย ในทำเนียบขาว ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย นะจะรู้4หรือรู้8หรือรู้สระแอดแก่นสระแอดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจหรือว่าบรรดาพวกล็อบบี้ยิสต์ได้สตังค์จากการล็อบบี้เมลานีเมียของโดนัลด์ทรัมป์หรือโดนัลด์ทรัมป์หรือไม่อย่างไรเราก็ไม่ทราบแต่โดยสรุปเลยก็คือหัวใจใช่ ของวุ้นเส้นกับโดนัลด์ทรัมป์อยู่ตรงนั้นแหละค่ะบ่อนลาสเวกัสอยู่ตรงปอยเป็ดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารอากาศทราบฝากกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารเรือทราบฝากกราบเรียนท่านผู้บัญชาการทหารบกทราบ ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนไข่ไดโนเสาร์อย่าเว้นไข่กริฟฟินอย่าเว้นขอไข่เบอร์0ลูกโตๆลงสัก 2,000 ปอนด์ 4,000 ปอนด์นะคะมันจะเสียกี่ลูกก็ช่างมันไปก่อนถ้าเกิดไข่ไดโนเสาร์ของ F16 เราจะต้องซื้อเพิ่มจากอเมริกาแล้วเสือกไม่ขายให้กับเราเราก็ซื้อที่สวีเดน เราซื้อเลยค่ะไข่ ซื้อไข่กริปพินที่สวีเดนเราไม่ใช้ F16 แล้วก็ใช้กริปพินค่ะเรามีกริปพินแล้วก็ล่าสุดจะซื้อมาอีกฝูงหนึ่งอีกฝูงหนึ่งไม่รู้ว่า 30-40 ลำหรือเปล่ากำลังจะเข้ามาอีกฝูงหนึ่งค่ะขอโทษนะคะมีกริปพินค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตึกแต่ละตึกมีประมาณ 105 ตึก ส่วนจะเหลืออีกกี่ตึก ต้องสังเกตดูนะคะ ไข่กริฟฟินเรามีพอไหมคะ ประมาณสัก 105 ใบ 105 ใบมีพอไหมคะ มีพอที่จะถล่มปอยเปตไหมคะ อ่ะ กูบอกก่อนเลยนะ ลูกใครหลานใครผัวใครญาติใครเพื่อนใคร อยู่ในปอยเปตทุกตึก มึงโทรศัพท์ไปบอกแล้วให้มันออกมาแล้วก็ไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านเดี๋ยวนี้ พวกคนไทยที่ไปเล่นพนันอยู่ที่ปอยเปต ไปเล่นพนันอยู่ที่บ่อนของลาสเวกัส ในปอยเปต จำลองลาสเวกัสมาเลย สวยหรูดูแพงทีเดียว นั่นแหละค่ะ ทุกที่ถ้ามึงไม่ออก มึงจะเป็นลูกมะกอก ฝังอยู่ในนั้นแหละ ทั้งแข้งทั้งขาตับไตไส้พุงแล้วก็ม้าม มึงจะถูกฝังอยู่ตรงนั้นเลยนะ อ่ะ รีบออกมาซะ ดร.มัลลิกาได้กล่าว และกูขอประกาศเลย กูได้เตือนแล้วนะ กูได้เตือนแล้วเนอะ ฉันได้เตือนแล้วเนอะ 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 ได้เตือนแล้วเนอะ ได้เตือนแล้วเนอะ เป็นรายงานข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวทางด้านความมั่นคงหรือความมั่งคั่งอะไรจะรายงานก็ตามแต่ แต่